ข้อนี้เป็นข้อสอบเข้าม.4 ของ SMTE นะครับในการขายตั๋วรถทัวร์แบบเหมา สำหรับหมู่คณะด้วยรถ55ที่นั่ง การขายตั๋ว สำหรับผู้โดยสาร35คน คนละ550บาท โดยจะลด10บาทให้กับทุกคนสำหรับผู้โดยสารทุกๆ1คนที่เพิ่มขึ้นจาก35คนเช่น ถ้าเป็น38คน ค่าตั๋วจะเป็น520บาท เนี่ยก็คือเดิมนะครับปกติก็คือ35คนเนี่ยคนละ550บาท นะตรงนี้เขียนไปก่อนนะคนแล้วก็คนละนะครับ ถ้า35เนี่ยก็คนละ550ถ้าทุกๆคนที่เพิ่มขึ้นมานะครับ อย่างเงี้ย35บวก1ตั๋วก็จะลดไป10บาทเนี่ยลบไป10เพราะถ้าเพิ่มมา2ค่าตั๋วก็จะลบไป2คูณ10นะครับหรือ10คูณ2ตัวนี้มองเป็น10คูณ1ก็ได้นะเนี่ยสำหรับ1คนลบไป10คูณ1ถ้า2คนก็ลบไป10คูณ2นะครับจากตัวอย่าง38ก็คือเพิ่มไป3เพราะค่าตั๋วก็จะลบไปนะครับก็10คูณ3ตรงนี้เราก็สรุปเป็นสูตรนะตรงนี้บวก1บวก2บวก3ถ้าบวกไป x คนนะครับเนี่ยก็เป็น35บวก x ค่าตั๋วนะครับคนละก็ต้องเป็นลบ10คูณด้วย x นะครับ โจทย์ถามว่าบริษัททัวร์จะมีรายได้มากที่สุดกี่บาท คราวนี้รายได้ต้องเกิดจากการขายถูกไหมเพราะรายได้นะครับก็คือเอาจำนวนคนเนี่ยคูณด้วยค่าตั๋วคนละนะครับ รายได้นะเท่ากับ จำนวนคนคูณด้วยคนละ แล้วก็สร้างเป็นสมการนะให้รายได้เนี่ยเป็น y ก็เท่ากับเนี่ยจำนวนคนคูณด้วยคนละ นะก็กระจายออกมานะครับเป็น y เท่ากับ 35 คูณด้วย550ไปตั้งคูณนะจะได้ 19,250 ต่อไปนะครับตรงนี้ไปคูณได้ลบ 350x ต่อไป x กระจายนะครับก็เป็นบวก 550x ตรงนี้คูณไปก็เป็นลบ 10x กำลังสอง จากการเรียงดีกรีนะครับตัวนี้นะเป็นลบ 10x กำลังสอง คู่นี้บวกกันนะครับได้ 200x ก็บวก 200x แล้วก็ตามด้วย 19,250 สมการที่ได้นะครับก็จะเป็นสมการพาราโบลา เนี่ย keyword น่าจะอยู่ตรงนี้นะ เนี่ย keyword อยู่ตรงนี้นะรายได้มากที่สุด ก็คือ y มากที่สุด ตัวนี้นึกถึงกราฟพาราโบลานะถ้า a เป็นลบ จะเป็นพาราโบลาคว่ำ เนี่ยจุดสูงสุดนะครับเนี่ยมากสุด จุดสูงสุดก็คู่กับ h k h ของเราคือ x นะครับ x ก็คือคนที่เพิ่มนะเนี่ยคนที่เพิ่มกี่คน ส่วน k เราคือ y y คือรายได้ อันนี้ทบทวนพาราโบลานะสมการรูปมาตรฐาน y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ที่จุดสูงสุดนะครับตัว h จะเท่ากับลบ b ส่วน 2a ส่วน k นะครับจะเป็น 4ac ลบ b กำลังสองส่วน ca ถ้าจะหา k จำสูตร k ได้ก็ใช้สูตร k ไปเลยนะ a ก็คือสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองนะ b สัมประสิทธิ์หน้า x นะครับ แล้วก็ c นะครับคือค่าคงตัวนะคราวนี้เราหา k นะ k เท่ากับ 4 a ลบ10 c 19,250 ลบ b กำลังสองb กำลังสองก็200คูณ200ส่วน 4a นะก็ส่วนด้วย4คูณลบ10 4คูณลบ10นะครับได้ลบ40ไปตัดทั้งคู่แล้วกันนะเนี่ยตัดตัวนี้หมดถ้าตัดตัวนี้ เอาลบไปหารนะลบไปหารลบได้บวกนะครับ40ไปหารก็สักตัวหนึ่ง40หารตัวนี้นะ0ตัด4 5ก็เป็น5คูณ200ได้ 1,000ส่วนตัวข้างหน้านี่ตัดกันก็ได้ 19,250 วันบวกกันนะครับก็เป็น 20,250 วันรายได้มากที่สุดก็ตอบเท่านี้บาทนะครับ